เติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนทั้งชีวิตอะค่ะหนูขอพรไว้แค่เรื่องเดียวขอให้หนูได้สัญชาติไทย นอกจากนั้น หนูขอทำด้วยตัวเองค่ะ
งานที่เขาทำเนี่ยหนักมากแต่เขาทำด้วยความรักและความสนุก
โอ้
ผู้หญิงคนนี้ทำทุกอย่างครับท่านผู้การครับ นี่คือหยวกกล้วย นำไปเป็นอาหารให้อะไรครับ
หมูอ่ะ
ช้างครับ
เสือดาว
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ครับ
ฮาลายียมีเลปุญญิศาอวทูยมีเลกว่ากะยอคอนอมือมือยะซาวคิชิคอนี่เยเฮละอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ
อุ้ย
อ่า ภาษาอะไร
แปลสิ
นั่นน่ะสิ
จำฟังออกว่าสวนผึ้งราชบุรี
ส่วนอ่า
นะครับ
ภาษาอะไรครับโทษที
เป็นภาษาปากะยอค่ะ
ปากยอ
ปากยอ
ใช่ค่ะก็คือสวัสดีค่ะหนูชื่อปุญญิศาอวทูค่ะชื่อเล่นชื่อน้องมดค่ะอายุ ยี่สิบแปด ปีมาจากอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะ
อ๋อ
โอ้ยแต่งตัวน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ
ลุคนี้นี่ดูเหมือนทำเกี่ยวกับ
เกษตรไหม
เกษตรกรไหม
ใช่ค่ะฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ
อ๋อ
ครับ
โอ้ไหนเล่าที่มาที่ไปให้ฟังหน่อยสิลูกหนูหนูเรียนจบด้านนี้มาเหรอคะหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะจบมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ
อ๋อ
คณะการจัดการเอกโลจิสติกค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วมาทำตรงนี้ได้ไงคะลูก
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบเกษตรกรอยู่แล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆก็คือที่บ้านนะคะปลูกพืชผักแล้วก็เลี้ยงสัตว์อยู่แล้วค่ะแล้วตอนนั้นน้องมดก็มีโอกาสได้ขึ้นไปอยู่กับป้าค่ะเขามีเลี้ยงสัตว์หลายชนิดเลยค่ะซึ่งน้องมดนะคะมีหน้าที่ในการให้อาหารสัตว์ น้องๆพวกนี้ทั้งหมดเลยค่ะ
ครับ
ก็เลยชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะชอบมากๆเพราะว่า
อืม
เวลาที่น้องมดได้เห็นการเจริญเติบโตของเขาอะค่ะ
อืม
สัตว์ที่น้องมดเลี้ยงไม่ว่าจะเป็นน้องหมูตั้งแต่ตัวเล็กๆอะค่ะเขาเจริญเติบโตให้เราเห็นทุกๆวันค่ะเรารู้สึกว่ามีความสุขมากๆค่ะแล้วก็ได้อยู่กับธรรมชาติด้วยค่ะ
อืมหนูเป็นชนเผ่าปกาเกอะญอ
ปากากะยอค่ะ
ปากากังยอ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ครับ
คุณตอนนี้เป็นเป็นสัญชาติไทยไหม
ได้สัญชาติไทยแล้วค่ะแต่ว่าเป็นเชื้อชาติกะเหรี่ยงค่ะ
โอ้
อืมอืมอืม
ดีใจ เป็นสัญชาติไทยนานหรือยังคะลูก
ได้มาประมาณห้าปีแล้วค่ะ
ก็ตอนอายุยี่สิบสามเอง
ครับ
ใช่ค่ะตอนจบมหาลัยพอดีเลยค่ะตอนฝึกงานเสร็จพอดีเลยค่ะ
เอาแล้วตอนเด็กๆนะฮะมันมันมีปัญหาอะไรไหมฮะกับการ
อ๋อ
ตอนเด็กๆก็สำหรับน้องมดก็คือรู้สึกน้อยใจนิดหน่อยค่ะที่แบบไม่มีเหมือนเพื่อนๆแค่นั้น
ที่
นอกนั้นก็คือไม่มีปัญหาอะไรค่ะเราสามารถเรียนได้ปกติตามเพื่อนๆเลยค่ะ
อืม
ไอ้ที่ว่าไม่มีเหมือนเพื่อนๆเนี่ยอะไรบ้างที่ตอนนั้นเรารู้สึกว่าน้อยใจ
ครับ
เวลาที่เรายื่น เข้าโรงพยาบาลหรือว่าแบบ บัตรประชาชนต่างๆเนี้ยค่ะมันจะไม่เหมือนเพื่อนๆนะคะเรารู้สึกน้อยใจค่ะแค่นั้น
อืม
อืม
ค่ะ
เข้าใจเลย
อ๋อ
ตอนเด็กๆแล้วลูกชีวิตเป็นไงราบรื่นหรือว่ามีความลำบากอะไรตอนเด็กๆไหม
ตอนเด็กๆคือลำบากมากๆค่ะก็คือเราเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะยากจนค่ะซึ่งน้องมดเองก็คือจะช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะแล้วก็ได้เงินไปที่โรงเรียนก็แค่วันละห้าบาทค่ะแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนเดินเท้าไปค่ะขึ้นเขาลงเขาค่ะ
ครับ
ไม่มีแม้แต่รองเท้า นักเรียนใส่
อืม
เราต้องใส่รองเท้าแตะ เวลาหน้าฝนเนี่ยค่ะ รองเท้าแตะค่ะมันโดนน้ำมันก็จะกระเด็นขึ้นมาใส่กระโปรงเราอะค่ะใช่
อืม
อืม
ซึ่งเสื้อนักเรียนที่เราใส่อะเป็นเสื้อนักเรียนแบบนานาชาติเลยค่ะเป็นที่แบบผู้ใหญ่ใจดีเขามามอบให้กับเรา
อืม
เป็นแบบชื่อของคนอื่น ตาโรงเรียนของคนอื่นค่ะซึ่งแต่ละวันเราจะใส่ไม่เหมือนกันเลยจนคุณครูเขาทักเลยค่ะว่า วันนี้มาอีกโรงเรียนหนึ่งวันนี้มาอีกโรงเรียนหนึ่งเลยค่ะใช่
แล้วที่บอกว่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานน่ะ เราไปช่วยทำอะไรอะครับ
ก็คือที่บ้านนะคะ พ่อกับแม่ก็คือจะทำสวนไปรับจ้างทั่วไปอะค่ะ
อืม
น้องมดก็จะช่วย ในเรื่องของกับข้าวล้างจานซักผ้าทุกอย่างเลยเพราะว่าตอนเด็กๆที่น้องมดอยู่อะค่ะ
อืม
ไม่มีความเจริญเลยก็คือยังไม่มีน้ำยังไม่มีไฟฟ้าเลยค่ะเมื่อยี่สิบปีที่แล้วนะคะ
อืม
น้องมดกับพี่ๆที่อยู่ด้วยกันในบ้านนะคะต้องตักน้ำจากลำธารขึ้นมาที่บ้านค่ะเพื่อเอาไว้ใช้ในในบ้านค่ะแต่
อืม อืม
อืม
ถ้าเราอาบน้ำหรือว่าซักผ้าอย่างเงี้ยค่ะเราต้องลงไปที่ลำธาร
อ
โอ้โหื
ใช่ค่ะ
ม โอ้
โอ้โหหนักนะเนี่ย
โห แล้วเรื่องเรียนเนี่ยก็คุณพ่อคุณแม่ส่งเรียนตลอดเลย
ค่ะ
ไหมมีปัญหาเรื่องสัญชาติอะไรไหมลูกในการเรียนเรา
ใช่ค่ะก็มีปัญหาเรื่องสัญชาติค่ะก็คือพ่อกับแม่ค่ะคือเขาแบบกังวลว่าถ้าเราเรียนไปก็อาจจะไม่ไม่ไม่เกิดประโยชน์อะไรค่ะเพราะว่าเรายังไม่ได้สัญชาติไทยแต่ว่าน้องมดนะคะอยากเรียนมากๆค่ะเรารู้สึกว่าถ้าเรามีการศึกษาแล้วเรามีแนวทางที่ดีอะค่ะเรามี
อืม
connection ที่ดี มันก็จะนำไปสู่แบบเราสามารถยื่นเรื่องขอสัญชาติอะไรได้ค่ะน้องมดก็เลย ขอพ่อกับแม่เรียนตลอดแต่ว่าจะบอกเขาว่าน้องมดจะเรียนไปด้วยค่ะทำงานช่วยที่บ้านไปด้วยแล้วก็หา อาชีพเสริมไปด้วยเพื่อจะได้มีรายได้มาเจือจูนในครอบครัวค่ะ
ครับ
งานที่ทำตอนนั้นอะมีอะไรบ้างลูก
มอต้นก็คืออยู่กับญาติก็ช่วยเลี้ยงสัตว์ค่ะแล้วก็ทำอาชีพหาหน่อไม้ไปด้วยช่วงหน้าเห็ดโคนก็หาเห็ดโคนไปด้วยค่ะแล้วก็ช่วงมปลายอย่างเงี้ยน้องมดก็
อืม
กลับมาเรียนที่ตัวเมืองค่ะตอนนั้นสวนผึ้งรีสอร์ทเยอะมากๆเลยค่ะก็จะมีเป็นทั้ง
อืม
อืม
เด็กเสิร์ฟเป็นทั้งแม่บ้านเป็นทั้งรับลูกค้าไปชมห้อง เข้าพักอย่างเงี้ยค่ะขับรถกอล์ฟพาลูกค้าเข้าห้องค่ะ
อืม
โอ้โห
อื ม
เก่งนะ
สู้จริงๆ
ทำงานเยอะ
สู้ค่ะ
เราเนี่ย
มาก <laughs>
โห
แล้วก็ตอนตอนนั้นนะคะน้องมดก็ จะเข้ามหาลัยทั้งๆที่ยังไม่มีเงินสักบาทเลยค่ะ ก็เลยไปทำโรงงานค่ะ ตอนช่วงม หกอะค่ะ ปิดเทอมช่วงนั้นปิดปิดหลายเดือนอยู่ค่ะ เก็บเงินมาได้ก้อนหนึ่งค่ะ จนเปิดเทอมน้องมดก็ไปจ่ายค่าหอ
อืม
โอ้โหเลี้ยงตัวเองหมด
โอ้โห
ไปจ่ายค่าเทอมค่ะ
เลย
แล้วก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเพราะว่าตั้งแต่เกิดมาคือไม่เคยใช้โทรศัพท์เลย แต่เข้ามหาลัยเราต้องใช้
อืม
เพราะว่า เราต้องใช้สื่อสารกับเพื่อนกับอาจารย์ในโรงในมหาลัยค่ะ
โอ้โห สุดยอด
โอ้ยลูกเอ้ย
หลังจากนั้นก็ได้รับข่าวดีค่ะ ว่าเรื่องที่ขอสัญชาติอะค่ะ
อื
ได้ได้ได้แล้ว
ม
โอ้โห
ค่ะใช่
วันวันแรกที่เรารู้ว่าเราได้สัญชาติ
ดีใจ
เรารู้สึกไง
คือทั้งชีวิตอะค่ะ หนูขอพรไว้แค่เรื่องเดียว ก็คือขอให้หนูได้สัญชาติไทย นอกจากนั้น หนูขอทำเองทำด้วยตัวเองค่ะ ขอแค่ได้สัญชาติไทย เพราะว่าถ้าหนูได้สัญชาติไทยปุ๊บหนูมีความขยัน มานะอดทนแล้วก็วินัยต่างๆเนี่ยค่ะ หนูสามารถสร้างด้วยตัวเองได้ค่ะ หนูขอแค่เท่าเทียมกับทุกคน เพราะว่าหนูเกิดในประเทศไทยค่ะ
อืม โอ้ย
พวกเราต้องใช้คำว่าดีใจจริงๆที่มีหนูเป็นเพื่อนร่วมสัญชาติลูก
อืม
หนูมีค่ากับกับ
อืม
กับแผ่นดินมากจริงๆอืม
อืม แล้วแล้ว ทำยังไงถึงมา เป็นฟาร์มไก่ไข่ได้ครับ
จุดเริ่มต้นเลยนะคะ ก็คือหนูฝึกงานเสร็จใช่ไหมคะ หนูก็ได้ทำงานค่ะทำได้ประมาณ สาม ปีค่ะ แล้วก็โควิดพอดีเลยค่ะ
อืม
บริษัทก็เลยมีนโยบายให้พนักงานนะคะสามารถกลับไป work from home ที่บ้านค่ะ ไปไปมาโควิดอะค่ะ ระบาดหนักมาก ไม่สามารถแบบข้ามจังหวัดได้เลยค่ะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปไหนไม่ได้เลย น้องมดก็เลยตัดสินใจปรึกษากับ ที่บ้านค่ะ ถามว่าเราทำอาชีพเสริมอะไรกันไหม เพื่อจะได้มาเจือจูนในครอบครัว เพราะว่ารายได้เราอะทางเดียวไม่ได้แล้วค่ะ สมัยนี้ก็คือต้องมีรายได้เสริม สองสาม ทางเลยค่ะ ใช่ น้องมดก็เลยตัดสินใจที่อยากทำเกษตรกรค่ะ เพราะว่าด้วยส่วนตัวคือชอบ ชอบมากๆ
อืม
อยากเลี้ยงสัตว์ค่ะ ปลูกผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยงไก่ไข่ อารมณ์ดีเพราะว่าน้องมดศึกษาการตลาดแล้วค่ะว่า ทุกครัวเรือนเลยค่ะ ต้องมีไข่ไก่แน่นอนค่ะ แล้วเราส่วนตัวเราเองเราก็ชอบกินไข่ไก่ด้วยค่ะ
อืม อืมแล้วหนูทำการตลาดให้ให้คนรู้จักฟาร์มหนูได้ยังไงคะลูก
จริงๆอะค่ะ น้องมดเล่น ติ๊กต๊อก ด้วยค่ะตอนนั้นก็คือ
อ๋อ
อืม
เหมือนโควิด แล้วก็มีคนหันมาเล่น ติ๊กต๊อก น้องมดก็เลยเอาคลิปที่น้องมดทำตั้งแต่สร้างโรงเรือนโรงน้องไก่ค่ะ แล้วก็วิธีการดูแลในโรงเรือนทุกอย่างจน จนออกไข่มาแล้วก็ส่งไปให้ผู้บริโภคอย่างเงี้ยค่ะ น้องมดลงให้เขาเห็นภาพเลยค่ะ จนทำให้มีคนเข้ามาชมวิวใน ติ๊กต๊อก น้องมดอะค่ะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านวิวค่ะ
ว้าว่
ใช
โอ้โห
มีมีคนติด้ตามเท่าไหร่ล่ะครับใน
โอ
TikTok
ตอนนี้ใน ติ๊กต๊อก ผู้ติดตามอยู่ที่ สองจุดแปด ล้านค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
โอเค
เอาแล้ว
โอ้
โอ้
เอ้ย
ย
โหนี่เราก็มีการขายทาง
อ่า
TikTok เลยถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ปัจจุบันก็คือเป็นทั้งเกษตรกรเลี้ยงไก่ค่ะ แล้วก็ทำเพจ Facebook ด้วยค่ะ ทำช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็เป็น
โอ้โห
TikToker แล้วก็รีวิวสินค้าค่ะ
โอ้โหที่สุด รายได้ตอนนี้นี่เป็นไงคะดูแลครอบครัวได้เต็มที่
<laughs> ก็สามารถเจือจุนครอบครัวให้มีแบบ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ แล้วก็น้องมดก็สร้างร้านขายของชำเป็นร้านมินิให้กับพ่อกับแม่ด้วย
อืม
โอ
ค่ะ
โอ้โห้ลูก
สุดยอด
สุดยอดจริงๆลูก
ดีมาก
วันนี้นี่คือแบบ อยากให้เลยอ่ะอยากมีรางวัลอะไรแล้วอยากให้ตอนนี้เลยเนี่ย
ฟังฟังเรื่องราวแล้วแบบโอ้โห
เออ โอ้
สู้จริงๆ
ความฝันของหนูวันนี้อยากได้อะไรกลับไปคะ
ค่ะ น้องมดอยากได้ทุนบริจาคไปให้กับโรงเรียนหมู่บ้านท่ามะขามค่ะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีค่ะโรงเรียนนี้ก็คือเป็นโรงเรียนที่น้องมดเรียนตั้งแต่ประถมค่ะ
อื ม
ก็คือเป็นโรงเรียนที่ให้โอกาสน้องมดแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจดีอะค่ะมาแจกของให้กับน้องมดบ่อยมากค่ะเมื่อน้องมดมีโอกาสน้องมดก็อยากจะตอบแทนโรงเรียนนี้ค่ะ
ครับผม
นี่คือคำว่าคนคุณภาพนะ
<laughs> ดีใจที่ได้น้องเป็นเพื่อนร่วมชาติ <laughs> อ่ะมา
จริงๆนะเอาเอามาแล้วต้องโชว์ความสามารถหน่อยนะให้เราได้เห็นฟาร์มของหนูหน่อยนะลูกนะ
ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับมดครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากที่มดมารายการนะครับได้ฟังเรื่องราวของมดแล้วนี่คือนี่คือคนคุณภาพนี่
ค่ะ
อืม
คือแบบอย่างในหลายๆมิติเลยนะครับแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากท่านผู้การครับงานที่เขาทำเนี่ยหนักมากนะ แต่เขาทำด้วยความรักและความสนุกเดี๋ยววันนี้เรามีภาพมาให้ชมแล้วมดอธิบายเพิ่มเติมว่าแต่ละส่วนทำอะไรเนาะ
ได้ค่ะ
ยืนข้างพี่โตเลยครับ
ค่ะ
น้องมดครับที่เราจะได้ชมเนี่ยมันเป็นฟาร์มของเรา
ใช่ค่ะเป็นฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีค่ะ
ลองไปดูกันเนาะฟาร์มไก่ไข่อารมณ์ดีครับ
ได้ค่ะ
ท่านผู้การครับเห็นภาพแรกแล้วหยุด เราท้าทายกรรมการว่าให้ทายว่าสิ่งนี้ครับแหนเนี่ยครับเลี้ยงอะไรลองเดากันแน่ๆคือมีไก่แต่นอกจากนั้นนะครับเขาบอกแล้วว่าเขาพยายามจะเป็นเกษตรกรแบบเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียง
โอ้นี่
น่าจะมีอะไรบ้างลองเดาครับแหน
เป็ดเอ้า
ครูเงาะเดาว่าเป็ด
ค่ะ
พี่หอยโต
ผมก็น่าจะเป็นพวกแบบ เป็นเป็ดไก่อะไรไหมครับ
เป็ดไก่นะคล้ายๆครูเงาะ
สายเนี้ยอ่า
พี่หอยครับ
ถ้าผมจะตอบว่าปลาวาฬเนี่ย จะมีคนว่าผมไหม
เอ่อฟาร์มหนูเลี้ยง
แน่ไหม
วานได้ไหม
ไม่ได้เลี้ยง
ไม่ได้เลี้ยงวานไม่ใช่วาน
ไม่ใช่วาฬ
ไม่ใช่วาน
กบ
พี่เดาว่ากบนะ ทีมงานครับแหนนี่เลี้ยงอะไรครับ นี่คือเราตักขึ้นมาก่อน
ใช่ค่ะ
เราเลี้ยงเยอะไหมครับแหน
เลี้ยงสองบ่อค่ะ
โอ้สองบ่อนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปโรยตรงนี้ครับต้องมีอะไรกินแน่ๆเลยครับมีมีบางอย่างกินเจ้าแหนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตักขึ้นแล้วครับเป็นปลาชนิดหนึ่งครับ
ปลาดุกเหรอ
ปลาดุกเหรอคะ
ปลาดุกปลาดุก
โอ
อ๋อปลาดุก
้
วิธีจับนะคะก็คือเอามือเข้าไป สอดเข้าไปตรงแง่งสองข้างอะค่ะ แล้วก็ใช้มือล็อกให้แน่นๆ
ท่านผู้การครับผมผมทวนก่อนไม่มีใครตอบถูกนะครับเนี่ยครับกำลังโรยสิ่งนี้ลงไปเลี้ยงอะไรครับ
น่าไก่แล้วแหละ
ยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ
อันนี้ไก่แล้วแหละ
ผมว่าไก่ครับโตครับ
อันนี้ก็อันนี้ก็ไก่แล้วมั้งครับก็เป็นอาหารเม็ดใช่ไหมครับ
โตว่าไก่ เป็นเม็ดครับ
อาหารเม็ดให้ไก่ครับ
พี่หอยครับ
แมวเปอร์เซีย
แมวเปอร์เซีย เอ่อ
โอ้ยพี่ยังไม่เคยทำให้พวกเราผิดหวังเลยอ่ะ
หนูหนูเลี้ยงสัตว์ที่ราคาแพงขนาดนี้ด้วยเหรอ
ไม่ค่ะ
แมวเปอร์เซียพี่หอยไม่ใช่แมวเปอร์เซียครับไม่ใช่แมวเปอร์เซีย
ไม่ใช่แมวเปอร์เซีย
ครับไม่ใช่ครับ
เป็ด
เป็ดอ่า
ไก่
ไก่กับเป็ดนะครับไก่หรือเป็ดครับทีมงานชมครับ
ไก่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้องกบนะคะ
น้องกบ
อ๋อน้องกบ
ตอนนี้ก็คืออายุครบสามเดือนแล้วนะคะ เป็นกบเนื้อค่ะ เป็นสายพันธุ์กบนาค่ะ อันนี้น้องกบก็จะอายุประมาณสามเดือนนะคะ เป็นช่วงสามารถจับขายได้แล้วค่ะ
อ๋อเขากินอาหารเม็ดไงฮะ
ใช่ค่ะ และอาหารนะคะที่ใส่ลงบนถาดอาหารเดี๋ยวน้องกบจะกระโดดขึ้นมากินเองนะคะ ที่น้องมดไม่โยนในน้ำเพราะว่าเวลาอาหารลงไปในน้ำอะค่ะ มันจะทำให้น้ำเสียวาย
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขามีอาหารกบ
บ่อบ่อนี้หนูเลี้ยงกบกี่ตัว
บ่อนี้เลี้ยงประมาณแปดร้อยตัวค่ะ
โอ้
แปดร้อยตัว
สักครู่นะครับกบนี่คือกบเนื้อ
ใช่ค่ะเป็น
แปดร้อยตัวถ้าเราขายเราขายเป็นกิโลหรือเป็นอะไรครับ
ขายเป็นกิโลค่ะ ตอนที่ซื้อมาน้องมดซื้อมาตัวละบาทห้าสิบค่ะ
ตอนนั้นประมาณตัวไซส์ไหนฮะที่ทองทำนิ้วหน่อย
ไซส์หัวนิ้วโป้งค่ะ
อันนี้คือบาทห้าสิบเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเวลาขายขายประมาณตัวขนาดไหน
ตัวประมาณแบบเอ่อสามขีด
สามขีดแล้วหนูขายเป็นเป็นน้ำหนักหรือขายเป็นตัว
ขายเป็นโลค่ะ
โลโลละกี่บาท
เอ่อร้อยยี่สิบค่ะ
จากจากสามตัวสี่บาทห้าสิบอะ
สามสิบบาท
ใช่ค่ะ
กลายเป็นสามตัวร้อยยี่สิบภายในเวลาสามเดือนแต่ตรงนี้มันมีเรื่องอาหารมีการดูแลค่าที่ด้วยนะ
อาหารกบ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านผู้การครับผมย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่าสองข้อแล้วยังไม่มีใครตอบถูกนะครับ
เฉียดมากเลยแมวเปอร์เซีย
แมวเปอร์เซียเนี่ยใกล้กว่าปลาดุกอีกพี่
ครับ
ชมต่อครับ
คุณประชด อ่า
นี่อะไรครับ
เขาทำทุกอย่างนะครับ
โอ้
โอ้ผู้หญิงคนนี้ทำทุกอย่างครับท่านผู้การครับนี่คือ หยวกกล้วย
ครับ
นำไปเป็นอาหารให้อะไรครับสัตว์อะไรครับ
หมูอ่ะ
ครูว่าหมูนะครับพี่หอย
นี่คืออะไรครับนี่นี่คือนี่คือกล้วย
หัวเราะใส่ไม่ใช่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูหนูต้องควบคุมตัวเองหนูอย่าแสดงอาการกรรมการเขาจับสังเกตพอหนูสะดุ้งแป๊บหนึ่งเนี่ยครูเงาะเขาเริ่มไม่มั่นใจหนูควบคุมตัวเองไว้อ่านะอย่าเพิ่งสะดุ้งนะ
ค่ะ
ครูยืนยันหมูเลยครับ
ไปให้ไกลจากหมูแล้วกันขู่พลาดไปแล้ว
โอ้โห
ช้างครับ
โอ้
ใครอะไรนะ
นี่เธอ
ช้าง
เธอเจริญรอยตามเขา
ช้าง
เอาก็ช้างเขาเขากินเฮ้ยอ๋อช้างกินอ้อยเนี่ยคล้ายกันมันคล้ายๆกันมันเขียวๆคล้ายๆกัน
ไปใกล้มากนะ
ช้าง
ความความ
ช้างกินผลมัน
ก็รู้ทางเกษตรผมศูนย์มากนะครับขอโทษที
พี่หอยผมขอจริงจังผมไม่เอาขำ
ผมขอยิ่งกว่า
พี่ตอบแบบจริงจัง
ผมขอยิ่งกว่าช้างกันได้ไหม
หยวกกล้วยเลี้ยงอะไรพี่
เสือดาว
เขาคุมอารมณ์อยู่
เอ๊ะผม ใบ้ให้ได้ไหมครับ
มีสองขา
จิงโจ้
มาแล้วว่าเขาต้องมาจิงโจ้ เพราะในหัวเราเห็น
หนูเลี้ยงจิงโจ้
ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
ภาพ
หนูไม่น้องไม่ได้เลี้ยงจิงโจ้
จิงโจ้
ผมว่าไปชมก่อนจะเลยเถิดทีมงานครับไปครับ
ค่ะ
นี่อะไรอะครับ
อ้อย
อันนี้หญ้าหวานอิสราเอลค่ะ
โอ้นี่หญ้าหวานให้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 สัตว์ตัวนี้กินด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ให้สัตว์ตัวนี้กินได้
อ๋อ
อ๋อเขามาทำเป็นยำอะ
หยุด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 ตอบใหม่ครับ ยังไม่มีใครถูกครับ
หมูไม่ใช่เหรอ
อะไรฮะ
ไม่ใช่หมูครับ
กระต่าย
ไม่ใช่กระต่ายครับ
สองขา นกเหรอ
อ๋อ
นกอาชมต่อครับ
ไก่
ไก่นี่เอง
ใช่ครับ ท่านต้องการสังเกตไหมครับว่าหลายๆอย่างเนี่ยไม่เป็นต้นทุนเพราะน้องเขา
อ๋อ
หาเองฮะเอามาผสมผสานกัน แต่เมื่อสักครู่สังเกตว่ามีการเติมอาหารบางอย่างด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้น้องมดเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ น้องไก่ก็จะได้เดินเล่นในสวนค่ะ
อ๋อมันเป็นเลี้ยงแบบไอ้นี่
โอ้ยไก่สวยจังเลยอ่ะ
ดูสะอาดมากนะครับ
อวบอ้วน
ไข่ออร์แกนิกเลยอ่ะ
โอ้ยไข่
เก็บได้ทุกเช้าอ่ะ
แม่ไก่ในแต่ละวันเขาออกไข่กี่ฟองครับ
หนึ่งตัวต่อหนึ่งฟองค่ะ
หนึ่งตัวหนึ่งฟองเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้คือวิธีการอาบน้ำของเขานะคะ ก็คือเขาจะคลุกดินค่ะ แล้วก็อาบแดดด้วย ซึ่งตัวเขาจะสะอาดมากๆเลยค่ะ จะไม่มีลายในตัวนะคะ อันนี้คือการอาบน้ำของเขาค่ะ
อ๋อเหมือนสบู่
อ๋อเหรอ โถแม่คุณ
ไก่น้องไก่ชุดนี้นะคะ จะเป็นไซส์เล็กนิดนึงค่ะ เพราะว่าน้องไก่เป็นน้องไก่สาวนะคะ ก็จะไซส์ประมาณเบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้าค่ะ
โคตรมีความสุขอ่ะโอ้
เออ
เราขายไข่ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันหนึ่งได้กี่ฟองอะลูก
ตอนนี้ก็คือที่ฟาร์มมีประมาณ สองร้อยห้าสิบ ตัววันหนึ่งก็ได้ประมาณ เจ็ดแผงค่ะ
สามชนิดเนี้ยคืออยู่ได้เลย
อยู่ได้เลยค่ะ น้องมดทำเป็นอาชีพเสริมนะคะ จริงๆ น้องมดทำอีกหลายอย่างมากเลยค่ะ ทำทั้งเพจ
อืม
Facebook TikTok ก็รีวิวสินค้า แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะ
โอ้โหนี่คือเป็นคนที่ขยันมากนะแล้วรู้เลยว่าเขาตอบว่าสิ่งที่เขาทำทำด้วยความสุขเนาะ
ขยันจริงๆ
ใช่ค่ะ
อืม
เขาเขาค้าขายครับแล้วก็เขาเป็นเกษตรกรเป็นแม่ค้าและทำทุกสิ่งทุกอย่างเลยอีกหนึ่งสิ่งที่เขาแม่นยำมากคือเรื่องการชั่งน้ำหนักครับเพราะว่าเขาขายด้วยการชั่งน้ำหนักทุกวัน
ใช่ค่ะ
เราจะท้าทายบางสิ่งบางอย่างกับน้องมดครับทีมงานครับมาครับ มดครับเชิญครับ ท่านผู้การครับ นี่คือ ปลาดุกครับ เป็นปลาดุกที่มีขนาดใกล้เคียงกันครับท่านผู้การช่วยกันนิดนึงครับคือเราอยากให้เลือกปลาดุกที่ท่านรู้สึกว่า มันตัวเท่าๆกันนะครับแล้วเราจะท้าทายบางอย่างหมด เลือกมาสามตัวครับกรรมการช่วยกันครับ
งอว่าอีสามตัวเนี้ย พี่ว่าไหมอ่ะพี่ลอง
อุ้ย
ลองนะ
ได้ครับอันนี้ใกล้เคียงเอาอันนี้ครับ
อุ้ย
อันเนี้ยนะอ่ะโอเค
ได้แล้วนะครับ
ได้แล้วค่ะ
ทีมงานครับกรรมการเลือกได้สามตัวแล้วครับใส่ถุงมือก่อนครับ
ได้เลยค่ะ
น้องมดครับโจทย์เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราจะให้ น้องมดกะน้ำหนักแล้วเรียงจากน้อยไปมาก
ค่ะ
ห้ามผิดเลยครับต้องแม่นยำมากเพราะว่าหน่วยเนี่ยมันเป็นมันเป็นเศษเสี้ยวเลยนะ
ค่ะ อันนี้เรียงลำดับได้เลย
เรียงจากน้อยไปมากครับ
โอเคค่ะ
โอ้มันใกล้เคียงมากอ่ะ
อืม
แสดงว่าน้ำหนักใกล้มากครับเพราะดูจากขนาดตัวแล้วใกล้มาก น้อยคือขวามือหนูหรือเปล่า
ใช่ค่ะ น้อยฝั่งนี้ค่ะ น่าจะ
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ค่ะไซส์นี้
จากน้อยมามากนะครับเดี๋ยวให้ทีมงานคือพี่ขุนมาช่วยชั่งนะครับพี่ขุนครับเชิญครับพี่ขุนครับน้องจะไล่มาจากนี้นะครับน้อยมามากตัวนี้นะครับ
ค่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้ำหนักที่ได้คือ โอ้โหแม่นมาก สองร้อยสี่กรัมนี่คือตัวแรกครับ
อืม
นี่คือตัวแรกนะครับตัวต่อไปตัวที่สองครับ น้ำหนักต้องมากกว่าสองร้อยสี่นะครับ น้ำหนักตัวที่สองเท่าไหร่ครับ
อุ้ยเดียว
สองร้อยสิบกรัมครับ
จะเฉียดจะเฉียด
เบียดเบียด
มดต้องลุ้นตัวสุดท้ายครับ
เฉียดแบบ
ตัวสุดท้ายครับตัวที่สามต้องมากกว่าสองร้อยสิบนะครับ น้ำหนักที่ได้คือ
โอ้โห
สองร้อยสิบสามกรัมครับ
โอ้โห
โอ้โหแม่นมาก
โอ้โห
แม่นมาก
นิดเดียวนิดเดียว
สองร้อย
สุดยอด
สี่ สองร้อยสิบ สองร้อยสิบสามท่านผู้การครับ
โอ้โห
ค่ะ
น้ำหนักมันห่างกันหกกรัม
มันมันมัน
อืม
มันห่างกันสามกรัมถึงว่าน้องเขาโอ้โหมือแม่น
เป๊ะ
เป๊ะมาก
มาก
เป๊ะจริงๆ
ความสนุกยังไม่จบครับ รับชมต่อคลิป สอง ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ครับ